สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดจุสู่คนเด้อเปิดภาพมากันเห็นเพื่อนในซานพี่น้องมันก็สิมาครัวปลาคือเก่าเนาะ พ่อเพิ่นได้ปลาใหญ่มาให้นะพี่น้อง ปลาใหญ่ๆเลย ปลาในคำเนาะแต่มันบ่ค่อยเหลืองไงเมื่อนี้สิเฮ็ดมุกเนาะพี่น้องตัวนี้นะ โอ้ เกือบสองโลโห สองโตพี่น้องนี่ ตัวนี้ปลากินหญ้าเนาะ หรือว่าปลานวลจันทร์แหละ ตัวบักใหญ่ ครัวปลาสองโต ตัวนี้นะสิเห็ด เห็ดส้ม ตัวนี้สิเห็ดมก ตอนนี้เขาก็สิมาถอดเกล็ดมัน โอ้ เบิ่งท้องอะไรจังว่าไข่ ความชิหมดว่ามันไข่ป้าว่ามันก็มันก็บ่ได้ออกลูกได้นี่ค่ะ ยังมันยังกินเบิด บ่เฮ็ดลูกมัน มกแล้วก็แบ่งกันกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ถอดเกล็ดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเขาก็จะมา แหล่เอาเนื้อมัน ไปเฮ็ดส้มปลา มันจะเนื้อมัน กระดูกมันเนี่ยเอาไว้ต้มหยอกต้มยำต้มอันยังก็แซ่บ ก้างมัน ค่อยใช้ฮะ นี่พี่น้อง เนื้อแน่นๆ กระดูกปลาอันก้างตัวนี้เอาไว้ต้มยำเนาะหัวมันเนาะ ต้มยำจะเฮ็ดเพือง นี่เอาเนื้อมันพี่น้องเอ้ย เนื้อเน้นๆเลย อืม ข้าวแท้ๆเด่น กระเด็นชนะ ดิ้นไปดิ้นมาจนก็ทะเลาะกันเลย โอ้ ตอนนี้เขาก็คั่วปลาแล้วไปทิ้งร้อยเนาะพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นเนื้อมันเห็ดส้มตัวนี้สิเป็นไข่กับน้ำมันเครื่องในมันเนาะอันนี้สิเป็นกระดูกเห็ดมุกพี่น้อง อันไข่กับอันนี้มันกับกระดูกมันนี่สิมุกเนาะส่วนเนื้อมันเห็ดห่อส้มพี่น้อง เห็ดไว้กินหลายๆมื้อนะ ปะขึ้นไปปรุงขึ้นไปห่อขึ้นไปยังกันเลยแบบนี้เนาะ ไปตำไปเห็ดส้มกันเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อที่ใช้เวลาเป้า กระเด็นกระดอนโถเบิดเห็นแล้วไปหาอาบน้ำแล้วมันคาวเติบอยู่เด้ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาทางเทิงแล้วเนาะพี่น้องเนื้อปลาเขาก็ บดบดได้สมีเนาะได้ประมาณถ้วยหนึ่งก่อนอื่นกะ สิมาเห็ดส้มก่อน ตำกระเทียมก่อน มุกปลาได้จังมุกเนาะพี่น้อง กระเทียมนี่ก็สิไว้ใส่มุกปลาพร้อม ใส่กระเทียมสีละลายเนี่ย มันกำหนึ่งพอแหละสองซ้ำ สองซ้ำหัวบักใหญ่พอเลยพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนแห้งอะไร อืม ตำกระเทียมบุบแล้วก็สิตำเนื้อปลาใส่แล้วจะมาปรุงเครื่องปรุงเขาก็มีแป้งนัวเกลือ แล้วก็ข้าวเหนียวจานน้ำเนาะใส่น้ำตาลนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละส้มปลา ไปทางอันห้องน้ำผมเบิ่งดูมันแดดก็แดด โคตรโคเด็กน้อยก็ได้แล่นตักแดดอยู่ แดดร้อนอะไรได้ ใช้เสื้อแขนยาวพอเมื่อกี้นี่ออกข้างนอกลืมถอดเลย มันตำยากเนาะมันลาย กระเทียมก็ได้ แล่นตักแดดอีกลูกเต้าก็ได้ อ้าวเผื่อสิแล้ว เครื่องสมุกก็ยังตาเตรียมอยู่ มื้อนี้สิห่อเอาใบมังยมห่อใส่พร้อมเนาะพี่น้อง ตำเรียบร้อยก็สิเอาใบมังยมปกๆพร้อม ยังจะห่อใส่ใบตอง อากาศมันร้อนแฮง ขออนุญาตนั่งบ่สุภาพเด้อไม่นั่งมัน ตำกระเทียมพี่น้อย กระเทียมเขาได้สำนี้เนาะเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป เจ็บนะเว้ย พับขึ้นก็ได้ กระเทียมนี่เราจะตำบะหม่นไปได้เนาะ ตำให้มันเข้าเครื่องกัน ตำให้มันเหนียวเนาะพี่น้อง คันตำบ่ได้มันก็จะบ่นั่นได้ มันก็จะจานอะหยะอะหยะ จะค่ะมันบ่เหนียวค่ะเด็ก อะไรสบายดีปะลุงไว้สบายดีพี่น้องไว้
พี่น้องทรงคุณโต
สบายดีสบายดีใช่ลูกสบายดี
สบายดีพี่น้องทรงคุณโต หากิน กาน้องนู้น
อ๋อหากินกับน้องพิกกี้ช่วงฝนตกบ่เออ ตอนนี้เขาก็ตำเรียบร้อยแล้วก็ปรุงเรียบร้อยบ่ต้องให้เบิ่งตอนตำตอนปรุงเนาะพี่น้อง แต่ให้มันเหนียวๆตอนนี้เขาก็ตำแล้วก็ห่อเนาะพี่น้องเขาจะเห็ดเป็นลูกๆไว้แบบนี้เนาะ ใส่ใบมะตองยม แปดเก้าห่อสิบห่อนี่พี่น้อง เป็นลูกๆแบบนี้ มืออื่นมือฮื้อก็กินได้เพราะอากาศมันร้อนเนาะปิ้งกัดหมักพริกแซ่บ ใส่อันมีไผเนี่ยเคยใส่ หอมหอมย้อนมักยมอ่อน ตำตำอันนี้ยังบ่ได้ละเอียดปานใดตำบ่อันคักปานใดเนี่ยผู้ใดแบบแห้งหลายๆบ่เมื่อยกล้ามก่อนนะอันนี้ค่อยเมื่อยกล้ามก่อน ค่อยก็เลยไวอันมักบ่ได้เอามักพริกขี้หนูหยัดเนาะ
แล้ว
แม่นเย็นแล้ว
แล้วก็ มันจะเหนียวกว่านี้มันจะปั้นเป็นก้อนแข็งกว่านี้อันนี้ก็แข็งคือกันนี่ ได้แล้วเนาะพี่น้องห่อสมตอนปรุงพอบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันต้องคอยทยอยใส่เทื่อหน่อยเทื่อหน่อยพวกเกลือพวกปังเนื้อโห้ยเทื่อละหน่อยเทื่อหน่อยเนาะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิมามุกปลาก่อนพี่น้องเอ้ยมาปรุงเครื่องรอแม่พี่เจเอาใบตองมาให้นะพอใบตองต้นเฮามันมันเบิดเลยนะ มันบ่มีแล้ว แล้วก็ มื้อแต่อัน
บ่วง บ่วง
แม่พี่เจเพิ่นสิบัดโกกล้วยทานีมาให้เนาะปะถ้าเบิ่งบ่จะหน่อยเฮาห่อถ้าใบตอง
อืมมันซักทอด
ตอนนี้เฮาก็สิมา ปรุงหมกปลาโลใบตองพี่น้องเอ้ย
น้ำซอส อืมใช้น้ำซอส
มันแดด ถ้าแม่พี่เจเอามาเนาะแม่พี่เจขับรถไป มันแดดขั้นย่าง อันนี้เป็นข้าวเบื่อกับหมักพริกเด้อพี่น้อง อืม
อืมกินแล้วเหรอ มีน้ำซอสกินแล้ว จ้ำ
ใช้กินน้ำ
อืม จะได้
น้ำคือ
แตงนัว
อืมก็จ้ำก็น้ำซอส เอาสมแซ่บแซ่บ
ใช้เอามือตั้ม
มือแกะ
เกลือ
เอ๊ะ
เล่นมาจ้ำแล้วกิน
มือเริ่มดำ
มาจ้ำจ้ำจ้ำมา
เยี่ยมจับ
อืม
ให้เยี่ยมดำ
อืมจ้ำจ้ำ
เยี่ยม
ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เยี่ยม
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเขามึงดิฮะ
เนาะ
จักเชียงยังเป็นเชียงอย่า
ตั้งไว้จอกตั้งไว้อย่าลิ้นอย่าลิ้น กดรถ กดอีก
บ่จิงไข่บ่กินนี่เป็นข้าวเบื่อกับมันกระเทียมนะพี่น้องส่วนหอมบัวเขาบ่ได้ใส่หัวผักบัวนะบ่ได้ใส่
นี่กด ตรงตรง
มักเล่น
ถอยถอยใส่ที่กด
ใบมะกรูด ใบผักอีตู่
หน้าคือคนละคือกันเนาะ
ผักบัว
มีตัวหน้าน้อย
มักเล่นพอดีจะใส่อีกเนาะถ้าแม่พี่เจมา
มีตัวหนึ่งหน้ามุนมีตัวหนึ่งหน้าน้อย
ตั้งไว้ตั้งไว้
มันก็จะเอาใส่ตู้ไว้ก่อนรอใบตองอะไรจะมาห่อ
หน้ามันดูสิพลอยชัย
หมกปลา หอมผักแน่น หมกปลานี่มันบ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย ข้างเลยไผ่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วปลามันเป็นแบบ
อู้หายน้ำ
สุกไว
ตลาดแล้วใครแต่มีมีลมเนี่ย
อืมล้มเนาะมันนี่เนาะ
มีลมสุนัขคือบางมือ คือแบบนะ
เอิ้นแม่เอิ้นผู้บ่าวลูก
เออดูว้าวสิ
ไข่ปลามัน
เข้าข้าปาก
ละลาย ให้หยังซะ ให้หยังผู้บ่าวซะ ป้านี่ ลงไปบนกลางคน นั่น
อืม
ง่ายง่ายง่าย ผักลายๆไปเลยหนึ่งมุกไปมันกันนะเนาะพี่น้อง
เสียงข้างอุ่นทอด
ให้หูรสชาติเขาก็แตะแตะเบิ่งเนาะ เลยสิมาแจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เอาจะแจะเอาไปสิเลย
เอาคนพอดีมันหมดจะดักตกกันเลย
ดิบๆเนี่ย แจะปะหูให้มันถึกลิ้นให้มันหูรสชาติซื่อนะ อันนี้เมืองเมื่อนี่คืออันพวกจำพวกหนังมันแล้วก็พวกไข่มันเด้คนมันผสมกันไปเลย ประมาณนี้เลยพี่น้อง
มันลงไป
แซ่บเลยแจ้เบิ่งค่ะ
ตั้งไว้มันลง
เอาเข้าตู้ไว้จะหน่อยจากซิมาห่อ
เป่าให้นะ
ตอนนี้เขาก็ห่อเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ถ้าไม่เป่าคือนะ
ห่อมันยกมันหยิกประมาณนี้แหละ อันนี้แห้งงาม <laughs> งามขนาด
น้อง
แบบไว้ตองมันสั่นมันน้อยเดี๋ยวมันหลดมันยุกมันย่วย ห่อมันยุกมันย่วยก็สร้างมันผู้ สมชื่อห่อมกมาเก็บชนิดก่อน น้องพี่เจก็จ้ำจ้ำอยู่
น้ อยเด็ก
มึงแน่เนี่ยมักกะดอเนี่ย
ข้าวเหี่ยวเหี่ยวกูนี่
เก็บใส่หวดหนึ่งใส่หวดมันจังชุกไว้ มันหนึ่งใส่น้ำมันน้ำโล หนึ่งบัดเดียวเบิดบ่เนาะ
เบิร์ด
เต็งกัน
ห้องหนึ่งใส่ลาย
น้ำมันเหี่ยหมดแล้วเนาะ
ป้าเป่าก็บ่ได้
อืม
มึงไปเอาน้ำใส่
อืม
เป่าสมุนไพรเด้อแตกตาไปจากลูก
พอแล้วป้ามุกลายอะไรแล้ววะ
ไป
ป้าสิกินเบิดแล้ววะ
ว่างั้น
เออ เป็นยังที่บ่เบิดเนาะพี่เจบ่เบิดก็อุ่นกินอยู่นี่เนาะ อาจจะมันเบื่อพอเนาะ
เจให้มา
แม่นบ่
น้องจะได้
เออ
อ้าเจาะมีแต่หมูน้อย
โอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ชำนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ชุกแล้วมันยังได้จะเนาะก็แบ่งกันเมื่อกินเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย